เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับหรือเพื่อนๆแฟนๆมหาเวทย์ผนึกมารทุกคนที่ผ่านทางกันมานะครับก็วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักกับตัวละครอย่างฟุมิฮิโกะ ทาคาบะกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้รู้จักกับตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้นไม่มากก็ไม่มากนะครับแล้วในตอนนี้เนี่ยเขาก็นับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นในเกมที่ได้เข้าร่วมเกมคัดสรรแถมตัวเขาเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ถูกปลุกพลังอาคมตื่นขึ้นมาภายในเกมอีกด้วยตอนนี้ตัวทาคาบะเขามีอายุอยู่ 35 ปีนะครับอายุก็เยอะพอสมควรเลยและอาชีพของเขาก่อนที่จะได้มีเกมคัดสรรเกิดขึ้นเนี่ยตัวเขามีอาชีพเป็นนักแสดงตลกเป็นซุปตาตลกสามช่าที่ดังมากๆมันดังขนาดที่ว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยที่ได้ดูในรายการทีวีเนี่ยต้องรีบมาหรี่เสียงลงแล้วก็ปิดทิ้งไปในทันทีเลยนั่นแหละแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยพี่แกเนี่ยก็สู้ชีวิตนะครับแสดงตลกไปเรื่อยๆยันอายุ 35 แต่ก็ดูเหมือนว่าชีวิตพี่แกเนี่ยจะสู้กลับไม่ว่าจะไปแสดงที่เวทีไหนต่อเวทีไหนเนี่ยจะเล่นมุกสักแค่ไหนเนี่ยทั้งห้องส่งเนี่ยก็เงียบกริบทุกรอบและเมื่อที่แสดงเสร็จทุกรอบเนี่ยผู้จัดการของเขาเนี่ยก็มักจะมาต่อว่าเขาอยู่เป็นประจำว่ามุกของเขาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องอายุก็ปาไป 35 แล้วพอเถอะล้มเลิกซะเพราะถึงแกจะมีบุญเก่าสักแค่ไหนเนี่ยมีคนมาคอยปั้นแถมมีคนช่วยผลักดันเนี่ยมันก็ไม่ดังสักทีเพราะว่าแกเนี่ยมันไม่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ตลกเลยสักนิดเดียวโดยนักแสดงเนี่ยที่ขายออกได้เรื่อยๆเนี่ยก็จะมีอยู่2ประเภทได้แก่คนที่เข้าใจตัวเองผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนตลกเรียกเสียงฮาขายขำขายฝันเก่งแต่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยสักนิดเดียวกับอีกประเภทหนึ่งก็คือเล่นมุกไปได้เรื่อยๆสร้างเสียงหัวเราะได้เรื่อยโดยไม่หมดมุกนั่นแหละคือเส้นทางนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่แนวของชายหรอกนะจบแล้วล่ะที่โตเกียวทั้งวงการนี้ไม่มีที่ให้นายยืนอีกต่อไปแล้วแหละไปเก็บกระเป๋าเก็บใจใส่ลิ้นชักแล้วก็ใส่หัวไปค้นหาตัวเองซะแรงมากแต่แล้วก็มีคนหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าเคนเนี่ยได้มาบอกว่ามุกของแกมันก็ไม่ได้แย่ไปสักทีเดียวหรอกนะพวกนายทั้งคู่คงจะไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่านายเนี่ยจะเล่นตลกได้หรือไม่ทาคาบะที่ได้ยินก็บอกว่านี่นายกำลังชมฉันหรือว่าปลอบใจฉันกันแน่แต่เขาก็ได้ตอบกลับว่าไม่หรอก ความตลกมันขึ้นอยู่กับความต้องการต่างหากล่ะยกตัวอย่างเช่นธุรกิจการ์ตูนเนี่ยมันตลกของมันเองหรือใครกันที่เป็นคนทำให้การ์ตูนเนี่ยมันตลกนายพอจะรู้เรื่องอยู่ใช่ไหมตัวทาคาบะเนี่ยเขาก็มีกำลังใจไฟในตัวเนี่ยก็กลับมาลุกโชนขึ้นอีกครั้งตัวทาคาบะเขาก็ได้บอกว่าต่อไปนี้เขาก็จะเล่นมุกตลกเดินหน้าต่อไปวันๆเฮ้ยเดินหน้าไปเรื่อยๆและต่อจากนี้เนี่ยก็เข้าร่วมเกมคัดสรรเรียบร้อยแล้วปัจจุบันเนี่ยทาคาบะเขาปรากฏตัวมาในมังงะครั้งแรกตอนที่146หรือในเล่มที่ 17 เรามาดูทางด้านความหมายของชื่อของเขากันดีกว่าว่าความหมายของชื่อทาคาบะเขามีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างนะครับคำว่าฟูมิคันจิตัวนี้เนี่ยมีความหมายว่าบันทึกหรือว่าประวัติศาสตร์ก็ได้และคำว่าฮิโกะคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าสง่างามหรือว่าเป็นคำโบราณที่ใช้เรียกพวกชายหนุ่มหรือว่าเด็กชายที่แสดงอะไรต่างๆก็ว่าไปส่วนคำว่าทาคะคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าสูงหรือว่าสูงส่งก็ได้เช่นกันและคำว่าบะคันจิตัวนี้เนี่ยแปลว่าขนนกหรือว่าปีกก็ได้เช่นกันถ้าเอาคำว่าทาคาบะมารวมกันมันก็จะออกมาเป็นประมาณขนนกผู้สูงส่งนะมั้งอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ได้ถูกปลุกให้พลังอาคมตื่นขึ้นก็ได้เข้าร่วมเกมและในตอนที่เปิดตัวออกมาทีแรกเนี่ยจะคิดได้2แบบว่าเขาจะอยู่ฝั่งตัวร้ายหรือว่าอยู่ฝั่งพระเอกแต่ดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยจะเลือกที่จะอยู่มีบทยาวๆเพราะว่าจังหวะที่เมกุมิเนี่ยโดนพวกเรจจี้ลุมในสถานการณ์ที่วิกฤตเนี่ยทาคาบะก็ได้กระโดดตีนคู่อัดหน้าฝั่งพวกเรจจี้จนหน้ายู่ไปเลยช่วยเมกุมิเอาไว้ได้แล้วก็ได้ขอฝากตัวเข้าฝั่งพระเอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนั่นแหละแล้วเมกุมิกับทาคาบะก็ได้แยกคู่ไปสู้กันนะครับก็ช่วยเบาภาระให้เมกุมิได้ในระดับหนึ่งเลยนะตัวทาคาบะเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ฉลาดที่ค่อนข้างโง่เป็นพิเศษนะครับและเขาเนี่ยก็เกิดมาเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับทุกคนโดยการเล่นมุกตลกที่ไม่ตลกแถมพาคนเครียดด้วยนั่นแหละแต่ว่าตัวเขานั้นมีทัศนคติที่กระฉับกระเฉงมาก เขาเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาเป็นคนที่แน่นอนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการที่จะทำมันและมักจะเล่าเรื่องที่ตลกที่ไม่ตลกได้ในทุกที่ทุกสถานการณ์ไม่ว่าสถานการณ์มันจะดีหรือเลวร้ายขนาดไหนมันก็เล่นมุกไม่ฮาและก็หัวเราะออกมานี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลเลยนะที่เขาล้มเหลวในฐานะนักแสดงตลกแต่ตัวเขาก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนรอบตัวเนี่ยสนุกอยู่เสมอและพยายามที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนรอบข้างแต่กลับกันเนี่ยทุกคนรอบข้างในตอนนี้เนี่ยก็หงุดหงิดแล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟคำด่าหรือหนักหน่อยก็กำปั้นแล้วก็ไล่ทาคาบะเนี่ยไปเล่นขี้ดินตรงไหนก็ไปจะว่าไปตอนที่ทาคาบะเนี่ยมันรู้ว่ามันได้เข้าร่วมเกมคัดออกแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรเลยนะรู้สึกเฉยๆซะด้วยซ้ำนะจากท่าทางเนี่ยเพราะในขณะที่คนธรรมดาถ้าได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ๆเนี่ยก็เข้าร่วมเกมที่มารบราฆ่าฟันเอาชีวิตรอดเพื่อให้ได้คะแนนมาเพื่อที่จะไม่ให้ตายบางคนที่เป็นคนธรรมดาก็จะต้องสติแตกอย่างแน่นอนแต่ทาคาบะนั้นเขาไม่เลยแม้แต่นิดเดียวนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตเดิมทีของเขามันก็บัดซบแต่แรกอยู่แล้วแหละมั้ง จะว่าไปความสามารถของมันเนี่ยมันเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะแต่ว่ารูปร่างท่าทางที่โง่ๆของทาคาบะเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยประเมินความสามารถของเขาเนี่ยต่ำไปทั้งที่พลังเนี่ยมันโกงมากๆเลยนะเรามาดูทางด้านอาคมของทาคาบะกันดีกว่าครับว่าอาคมเขาสามารถทำอะไรได้บ้างและอาคมของเขาก็คือ Comedian คือความสามารถของอาคมนี้เลยคือเมื่อตัวเขาเนี่ยได้คิดสิ่งใดที่เขาแน่ใจว่ามันเป็นมุกตลกหรือว่ามันตลกเนี่ยไอสิ่งเหล่านั้นที่เขาได้คิดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจริงและอาคมของทาคาบะนี้ก็ยังพอต่อกรกับซาโตรุได้เลยนะถ้าเกิดว่าสมมุติโกโจเนี่ยได้ทำการปล่อยโอหรือกะไปใช่ปะและถ้าทาคาบะเนี่ยเขาแน่ใจว่ามุกนี้มันเป็นมุกตลกเนี่ยอย่างถ้าเขาคิดว่าโอกะของแกเนี่ยยิงออกมาไม่ได้นี่วามันก็จะเป็นจริงนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาไม่ได้มันก็เลยจะพอที่จะต่อกรกับซาโตรุได้ถ้ามันต่อกรกับซาโตรุได้เนี่ยคนอื่นๆเนี่ยก็น่าจะได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นซูนะงี้ก็ได้ถ้าเขาได้คิดว่าฮาชิระไคของแกเนี่ยฟันฉันไม่เข้าหรอกเฟ้ยเนี่ยมันก็จะฟันไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นทำนองนี้เป็นอาคมที่โกงแล้วก็น่ารำคาญมากๆเลยนะสำหรับผู้ที่ได้ต่อสู้ด้วยแต่ถ้าว่ามันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละครับถ้าตัวเขาเนี่ยตอนที่ซื้ออาคมติดตั้งมาแล้วเนี่ยถ้าเขาได้หยิบคู่มือวิธีการใช้งานมาด้วยก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะตอนนี้ตัวเขาก็เลยไม่รู้เงื่อนไขหรือว่าหลักการในการใช้อาคมของเขาอย่างแน่ชัดผมมองว่าเดี๋ยวใช้ไปในอนาคตเนี่ยมันก็ค่อยๆจับทางเดี๋ยวก็คงใช้คล่องเองแหละสรุปสั้นๆคืออะไรก็ช่างที่ทาคาบะเนี่ยมันคิดหรือว่าจินตนาการมันจะเป็นอย่างนั้นแล้วมั่นใจว่าสิ่งที่เขาได้คิดมันเป็นมุกตลกสิ่งนั้นที่เขาได้คิดมันก็จะเกิดขึ้นจริงตามที่มันคิดเลย อาคมของเขาเนี่ยก็จะทำงานตามกระบวนการความคิดง่อยๆของทาคาบะนั่นแหละ จะยกตัวอย่างอย่างตอนที่ทาคาบะเนี่ยสู้กับฮาเซโนกิที่มีความสามารถระเบิดตุ้มตามนั่นแหละ ตัวฮาเซโนกิเองก็คิดแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ ซัดมันไปหลายดอกแล้วนะทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลยสักนิด ทั้งอัดระเบิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็ควรที่จะตายไปแต่1ใน5ดอกแรกแล้ว แล้วคาเซโนกิเนี่ยก็มั่นใจมากๆเลยว่า1ใน5ดอกนี้เนี่ยมันจะสามารถฆ่าทาคาบะได้แล้ว แต่ว่าผลลัพธ์มันกลับออกมาที่ทาคาบะเนี่ยได้รับความเสียหายที่หัวนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตามจริงเนี่ยมันควรที่จะระเบิดตู้มไปเลยนะครับ แต่ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะล่ะ สักพักแผลที่ได้รับความเสียหายมาจากการโดนโจมตีมาเนี่ยมันก็สมานเข้าหากันเลย โดยการที่ทาคาบะเนี่ยมันคิดว่าตัวเราไม่ได้รับบาดเจ็บนี่นา แล้วเขาก็มั่นใจว่านี่มันคือมุกตลก ถ้ามั่นใจปุ๊บไปเนี่ยกลไกของอาคมมันก็จะทำงานในทันที แผลมันก็จะสมานกลับเข้าหากันเหมือนไม่ได้รับการโจมตีนั่นแหละ แถมมันยังเปรียบเสมือนไสยเวทย้อนกลับดีๆเลยก็ว่าได้นะสำหรับอาคมนี้ แต่ตัวทาคาบะเนี่ยเขาไม่ได้มีไสยเวทย้อนกลับนะครับ ที่มันรักษาตัวเองสมานแผลมาได้ก็มาจากอาคมของตัวเขาเองนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวมายันเท่าปัจจุบันก็ยังไม่เคยเห็นทาคาบะเขานั้นได้สู้แบบจริงจังแบบฆ่าใครเลยสักคน เขาจะสามารถคิดมุกตลกถึงวิธีการที่จะสามารถทำให้เอาชนะคนอื่นโดยวิธีการฆ่าให้เป็นมุกตลกได้หรือเปล่า แล้วมันจะทำด้วยวิธีไหนเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะทำได้ไหม คือถ้าตัวทาคาบะเนี่ยมันไม่สามารถคิดให้มันเป็นเรื่องตลกได้ มันก็จะไม่เข้าเงื่อนไขในการใช้งานของอาคม ส่วนมากตอนนี้เนี่ยจะเห็นที่มันใช้อาคมก็จะเป็นการใช้ในการลบล้างหรือว่าการป้องกันตั้งรับอะไรพวกนี้ซะมากกว่า มันก็ไม่น่าจะเหมาะกับการใช้ในการโจมตี คือยังนึกภาพไม่ออกเลยนะว่ามันจะใช้โจมตีทำลายล้างได้ยังไง แต่ว่าในภายภาคหน้ามันก็คงจะมีวิธีการของมันเองนั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องมารอดูกันอีกที เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเขาได้ต่อสู้กับผู้ใช้อาคมที่ได้โจมตีเข้ามาหาตัวทาคาบะแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าทาคาบะเนี่ยคิดว่าการโจมตีนั้นจงสลายหายไป แล้วมันก็ตลกของมันไปเรื่อยเนี่ยการโจมตีที่ได้โจมตีมาหาตัวมันเนี่ยก็จะไร้ผลหรือว่าเป็นโมฆะไปเลยก็ได้ แล้วก็ให้ตัวทาคาบะเนี่ยต่อสู้ทางกายภาพไปเลยในขณะที่การโจมตีมันไร้ผล เพราะว่าเขาเนี่ยใช่ว่าจะต่อสู้ทางกายภาพไม่เก่งนะ เพราะว่าเขาก็เชี่ยวชาญเป็นพิเศษเลยนะ เพราะดูอย่างตอนที่เขาเนี่ยสามารถเอาชนะฮาเซโนกิด้วยการไรเดอร์คิกตีนคู่อัดหน้าไปแบบเซอร์ไพรส์อย่างเชี่ยวชาญไปนั่นแหละ คือมันก็พอยังมีฝีมือในการต่อสู้ระยะประชิดหรือว่ามันเป็นมวยนั่นแหละ แล้วในปัจจุบันที่เขาได้มีบทก่อนที่โกโจเนี่ยจะออกมาจากผนึกเนี่ยเหมือนว่าทาคาบะเนี่ยเขาจะรับหน้าที่เป็นตัวโจ๊กของฝั่งพระเอกเลยนะ ที่จะคอยเล่นมุกฝืดๆให้คนหงุดหงิดเล่นแล้วก็ด่าเล่นๆนั่นแหละ และตอนที่ปลดผนึกโกคุมงเคียวที่นางฟ้าได้ปลดผนึกเสร็จแล้วผนึกมันหายไปโกโจก็ไม่มีเพราะว่าตัวโกโจนั้นเขาได้ออกจากผนึกโกคุมงเคียวประตูหน้าไงแต่ว่าไอ้ที่ปลดผนึกมันเป็นประตูหลังเนาะทุกคนในบริเวณที่ได้ปลดผนึกไปเนี่ยก็เครียดมากสถานการณ์ก็เครียดสุดๆเพราะว่าอาจารย์โกโจเนี่ยเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของหมู่บ้านในตอนนั้นเลยแต่ทาคาบะเนี่ยพี่แกก็สรรหาคำมาเล่นมุกฝืดๆโดยที่ไม่ดูสถานการณ์เลยว่ามันตึงเครียดหรือว่าปกตินะครับแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาพี่แกเล่นมุกฝืดๆเนี่ยที่จะโดนเพื่อนๆในตี้เนี่ยคอยเบรกขัดคออยู่ตลอดเลยแต่ในตอนนี้ที่เขาได้เล่นมุกฝืดๆไปแล้วเนี่ยไม่มีใครเลยสักคนที่จะด่าแล้วก็ไม่มีใครใส่ใจเลยเพราะว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันสลดมากๆเลยก็คือเขาสิ้นหวังกันมากเลยนะเหมือนว่าโกโจอะไรนะจะโดนปัดเป่าไปอย่างเงี้ยก็คือนางฟ้านี่ก็คือโบ้ยไปเลยว่าฉันไม่เกี่ยวนะจริงๆซาโตรุอาจจะเป็นคนชั่วร้ายอะไรอย่างงี้นะก็หยิบข้ออ้างมาไม่ให้ตัวเองมีความผิดอะไรอย่างงี้เลยอะเนาะนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปว่าตัวเขาเนี่ยไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเครียดกันนะครับมันก็เลยทำอะไรอย่างนั้นเนาะก็เป็นจุดประสงค์ดีไม่ได้มีความมุ่งร้ายแต่อย่างใดอะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับก็ต้องขอจบโปรไฟล์ตัวละครอย่าง Fumiheko Takaba ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นโปรไฟล์ตัวละครสั้นๆนะครับข้อมูลก็ยังน้อยอยู่นะครับประวัติของแกก็ไม่มีอะไรมากบทก็น้อยตามข้อมูลเลยพูดถึงว่าชีวิตของทาคาบะเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสงสารมากเลยนะที่สู้ชีวิตแต่เจอชีวิตสู้กลับแล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่มีพลังอาคมที่มันโกงมากๆอีกตัวหนึ่งของเรื่องเลยก็ว่าได้เอาล่ะก็รบกวนเวลาของเพื่อนๆมามากพอแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สละเวลามีค่ามานั่งดูกันจนถึงตรงนี้กันนะครับเวลาของเพื่อนๆเนี่ยมันมีค่าสำหรับผมมากเลยนะแต่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ยังสละเวลามีค่ามานั่งรับชมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับการที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยนอกจากจะเป็นกำลังใจให้แก่ผมแล้วแถมการที่เพื่อนๆได้กดไลค์หรือว่ากดแชร์ออกไปเนี่ยมันก็ยังมีส่วนช่วยให้ผู้คนเนี่ยที่จะสามารถมองเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับหรือว่าการกด sub เนี่ยก็จะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็จะเป็นการช่วย support ช่องเราโดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักกระแดงเดียวเลยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอย support ช่องเรามาโดยตลอดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าในเร็ววันนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ